ที่คน กำลังจะโดนยึดบ้านเนี่ยเขาเอาออกไปได้ และอะไรที่คนที่มาซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาออกไปนะครับ มาแล้วถุงขยะสีดำจอมปัญหาเลย เขาบอกว่าอะไร มีคนโดนฟ้องข้อหาลักทรัพย์ เอาขยะไปทิ้ง โดนเรียกค่าเสียหายเป็นแสน สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องถ้าคุณไปประมูลบ้านมาแล้ว คุณมีสิทธิ์โดนฟ้อง และการโดนฟ้องข้อหานี้เป็นข้อหาคดีอาญาด้วย ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม คุณจะต้องเคลียร์ให้แบบ ที่สุดก่อน แล้วคุณถึงจะเข้ามาทำอะไรได้ เคลียร์ที่สุดก่อนหมายความว่าอะไร ในการประมูลบ้านมาแบบนี้คุณผู้ชม บ้านหลังนึงเนี่ย มันมีส่วนประกอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้าน ไม่ว่าเป็นงานต่อเติม หรือเป็นงานติดตั้ง เช่นแอร์ เช่นน้ำอุ่น เช่นอะไรต่างๆ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่คน กำลังจะโดนยึดบ้านเนี่ยเขาเอาออกไปได้ และอะไรที่คนที่มาซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาออกไปนะครับ วันนี้เคลียร์กระจ่างตามประสบการณ์แล้วกัน ใครมีอะไรที่ชัดเจนกว่าคอมเมนต์มาได้ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าผม ผมยินดีรับฟังคอมเมนต์มาช่วยกันมาสร้างสังคมของการประมูลบ้านเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น และไม่เป็นการเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้โดนยึดกับผู้ซื้อนะครับ บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านทาวน์โฮม สิ่งที่มัน ออกมาจากตัวบ้านเดิมที่ไม่ได้เหมือนเดิม ก็จะเป็นงานต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน งานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านเนี่ยจริงๆแล้วผู้ที่ถูกยึดบ้านต้องบอกว่าเจ้าของบ้านเดิมแล้วกันเนาะผู้ที่แบบถูกขายทอดตลาดเนี่ยเขาไม่สามารถเอาหลังคาออกไปได้ เพราะอะไร เพราะว่ากฎหมายบอกว่าสิ่งที่ยึดติดตึงไม่สามารถนำออกไปได้ ยึดติดตึงคืออะไร อะไรก็แล้วแต่ที่ยึดติดตึงกับตัวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นข้อที่1นี่เลยเสาหลังคาหน้าบ้านนี่ ยึดติดตึง เพราะว่ามันต้องเชื่อมต่อจากตัวบ้าน เป็นงานต่อเติมออกมา งานโครงหลังคาหน้าบ้านเนี่ยคำถามคือถ้าคนที่กำลังจะโดนยึดบ้านเขาถอดออกไปได้ไหม เขาอาจจะถอดออกไปได้ ในกรณีที่ไม่ได้เป็นส่วนยึดติดตึงยกตัวอย่างเช่นโครงหลังคาตั้งอยู่ห่างจากตัวบ้านมาประมาณ1 เมตร ก็คือมันไม่ได้ติดตึง แต่ถ้ามันติดตึงเอาออกไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะชี้ดูนี่เลยต่อมา กระทะ เตาหมูกระทะ เจ้าของบ้านเดิมสามารถเอาออกไปได้นะครับเอาออกไปได้เลยตรงนี้ไม่ผิดอันนี้ลู่วิ่งเอาออกไปได้นะครับไม่ผิดนะเครื่องฉีดน้ำเอาออกไปได้ ไม่ผิดแต่ผู้ซื้อได้หรือผู้ประมูลได้ถ้าคุณเข้ามาในบ้านแล้วคุณจะต้องให้เจ้าพนักงานมาทำการส่งมอบบ้านให้คุณและรวบรวมทรัพย์สินภายในบ้านของทางเจ้าของเดิมคุณฟังผมดีๆนะรวบรวมหมายถึงว่าอะไรรวบรวมทรัพย์นี่เลยลู่วิ่งเตาหมูกระทะลังโฟมเครื่องฉีดน้ำรวบรวมทรัพย์รวบรวมให้หมดจากนั้น ทำการส่งคืนเจ้าของเดิมถ้าเจ้าของเดิมบอกไม่เอาแล้วนู่นนี่นั่นเอาไปทิ้งได้ไหมเอาไปทิ้งไม่ได้ผิดกฎหมายคุณจะเป็นผู้ต้องหาทันทีเลยข้อหาลักทรัพย์นะครับตรงนี้เป็นทรัพย์สินของเจ้าของเดิมหมวกกันน็อกเลยนะทุกอย่างเลยนะดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต่างๆต้องให้เจ้าพนักงานมาทำการรวบรวมทรัพย์นะครับจากนั้นเอาไปทำอะไรเอาไปเก็บไว้ก่อนและรอเจ้าพนักงานนะครับติดต่อเจ้าของเดิมมารับถ้าเจ้าของเดิมไม่รับ เราจะต้องไปกระบวนการต่อไปนั่นก็คือเอาทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยไปประมูลขายคุณผู้ชมดูอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่า นะผมก็ไม่กล้าไปจับมันเยอะกลัวว่าท่านเจ้าของบ้านบอกว่าใช้งานได้แต่มันพังแล้วหรือกระทะอันนี้ มันอาจจะมีมูลค่ามหาศาลในกรณีถ้าคุณโดนข้อหาคดีอาญาก็ได้กระทะอันเนี้ยอาจจะเป็นมูลค่าหลักหมื่นบาทเพราะเวลาเขาฟ้องคุณลักทรัพย์อ่ะเขาก็จะเรียกค่าเสียหายคุณนะถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลไปพิมพ์ลายนิ้วมือรับทราบข้อกล่าวหาอะไรต่างๆนานาจากผู้ซื้อทรัพย์ได้จะเป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับอันนี้ต่อให้มันใช้งานได้ไม่ได้นะครับคุณต้องให้ มีการประมูลขายทอดตลาดนะครับแล้วก็มันก็สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีใครซื้อนะมันก็จะไม่มีใครซื้อมันก็จะเป็นภาระของเจ้าหน้าที่หรือภาระของผู้ประมูลได้นะทีนี้ผมจะพาเข้ามาด้านใน ผ้าม่านเห็นไหมนี่ผ้าม่านนี่มาดูฝั่งนี้จะได้เห็นชัดๆผ้าม่านจริงๆเนี่ยมันก็เก่าแล้วก็เลอะแล้วสกปรกแล้วแหละนะถูกใช้งานมาหลายปีแล้ว คำถามคือมันเป็นส่วนยึดติดตึงหรือเปล่า รางผ้าม่านใช่ยึดติดตึงถ้าถามว่าตัวผ้าม่านอันนี้ใช่ไหมผมก็ตอบยากนะครับอันนี้วิเคราะห์เอาคอมเมนต์มาช่วยกันนะฝั่งนี้ wallpaper wallpaper ใช่ไหม ต้องคำนวณกันหรือมาแล้วถุงขยะสีดำจอมปัญหาเลยเขาบอกว่าอะไรมีคนโดนฟ้องข้อหาลักทรัพย์เอาขยะไปทิ้งโดนเรียกค่าเสียหายเป็นแสนคือถุงนี้เอาถ้าตามความจริงขออนุญาตถุงนี้ข้างในผมก็จะค้นให้ดูนะนี่มันก็จะมีเนี่ยมีแค่นี้เนี่ย bubble อะไรมีแค่นี้ก้อนเนี้ยนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเอาตากล้องมาส่องให้ชัดๆดูสิเนี่ยจะได้รู้ว่าไม่มีอะไรจริงๆประมาณนี้หรือ ขวดอันนี้ ก็เป็นขวดใสๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยประมาณนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำการสำแดงหรือแสดงให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรเวลาเขาไปฟ้องเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีค่าคุณตาคุณยายหรือบรรพบุรุษมอบให้อยู่ในนี้แล้วคุณเอาไปทิ้งแล้วคุณเองก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าขยะข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีสิ่งเหล่านั้นที่เขาบอกอะมันมีค่าจริงๆไหมนะคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าในนี้มีอะไรดังนั้นผมขออนุญาตเทเลย <laughs> เอ้าเรามาพิสูจน์ไปด้วยกันเทเลยนี่ มันมีอยู่แค่นี้นะเป็นพยานให้ผมนะอันนี้ถุงใสไม่มีอะไรทึบนะ ถ้าผมโดนรวบก็คุณผู้ชมเป็นพยานให้ผมแล้วกันอันนี้เป็นเหล็กดัดเหล็กดัดเนี่ยมันเป็นส่วนที่ยึดติดตึงอันนี้เคยเจาะเข้าไปคุณผู้ชมนี่เห็นนะ เคยเจาะเข้าไปแล้วมีพุกด้วยมีอะไรด้วยคุณผู้ชมเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ จริงๆอ่ะแอร์เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันก็เป็นส่วนยึดติดตึงแต่คนส่วนมากมักจะถอดออกไปแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมประมูลได้หลายๆทรัพย์ก็โดนถอดแต่ผมไม่ซีเรียสนะผมอ่ะก็อยากให้ถอดเอาไปใช้งานเอาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเอาไปให้มันเกิดประโยชน์อ่ะเพราะสุดท้ายแล้วเวลาเรามีแอร์ถ้าถามว่าเราทำบ้านขาย renovate บ้านขายแล้วแอร์มันแบบดันเหลืองดันเก่าแล้วเนี่ยสีมันซีดหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องถอดอยู่ดีนะครับดังนั้นอันเนี้ยผมไม่ว่าถอดไปได้แต่ถ้าตามกฎหมายแล้วผมว่ามันคือส่วนยึดติดตึงนะครับ ต่อมาหน้าต่างอันนี้มันเป็นติดกับตัวบ้านอยู่แล้วถ้าถอดหน้าต่างออกหมดเนี่ยทั้งตัวบ้านเนี่ยผมบอกตรงนะ ความผิดอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อทรัพย์ได้อาจจะเป็นขึ้นอยู่กับเจ้าของเดิมนะครับดังนั้นต้องดูให้เคลียร์ก่อนเนาะเพราะบางคนบอกบ้านฉันจะโดนยึดแล้วนะอะไรถอดได้ถอดหมดเลยนะครับถอดเหลือแต่โครงปูนเปล่าๆสุดท้ายแล้วบ้านหลังนั้นน่ะก็อาจจะขายทอดตลาดไม่ได้เพราะว่าถ้าคนเขามาเห็นคนเขามาดูนะเห็นแต่โครงเปล่าๆก็ไม่มีใครซื้อไม่มีใครประมูลนะครับมันก็จะไปเป็นปัญหากับเจ้าหนี้ที่ฟ้องคุณที่ฟ้องคุณเจ้าหนี้เขาก็ต้องคิดวิเคราะห์แล้วว่าจะทำยังไงต่อมันก็จะมีกระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับอันนี้ยึดติดตึงหรือเปล่าคำถามคือซิงค์ล้างจานเนี่ยจะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งเนี่ยยังไงก็ต้องเชื่อมต่อกับระบบโครงสร้างของบ้านนะครับท่อน้ำดียังไงก็ต้องเชื่อมต่อระบบโครงสร้างของบ้านนะแต่ตัวเจ้าตัวซิงค์เนี่ยนะฮะถ้าถามว่ามันยึดติดตึงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะว่ามัน เอาออกได้ไหมหรือเอาออกไม่ได้นะฮะตรงนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเนาะอ่ะตรงนี้ลังโฟม ลังโฟมไม่มีอะไรนะดูกันนะไม่มีอะไรนะมีถุงเปล่าๆนะโอเค ต้องบอกงี้ฮะเผื่อเจ้าของบ้านเดิมดูคลิปผมอยู่ก็ต้องบอกกับเขาตรงๆเลยว่าเราจะไม่ทะเลาะกันนะฮะ ข้างในนี้อันนี้ขยะจริงจัง ขออนุญาตไม่ทิ้งแล้วกันขออนุญาตไม่เทเพราะว่าผมเห็นมีขวดฉี่ด้วยนะ น่าจะใช่ ไม่เทเดี๋ยวหกเลอะเทอะนะฮะนะแทงน้ำปั๊มน้ำอันนี้ยึดติดตึงจริงคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมมีท่ออะไรพ่วงหมดเลยนะครับถามว่าถ้าเจ้าของเดิมจะเอาออกไปได้ไหมแล้วผู้ซื้อใหม่จะฟ้องร้องได้ไหมตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงถ้าเป็นผมผมจะไม่ฟ้องร้องเอาไปใช้เถอะครับไม่เป็นไรบ้านพี่อ่ะพี่ไม่ได้เต็มใจขายทอดตลาดอยู่แล้วบ้านพี่อ่ะโดนบังคับคดีขายก็คือบังคับให้ขายดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากไปบังคับพี่อีกนะครับเรามาซื้อในราคาที่ไม่แพงไปรีโนเวทขายต่อทำกำไรก็เลยอยากจะให้ต่างฝ่ายต่าง happy นะพี่สามารถเอาออกไปได้ถ้าพี่เอาออกไปแต่ถ้าพี่ไม่เอาออกไปเราก็จะไปใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบแบบตรงไปตรงมาดังนั้นบ้านหลังนี้คุณผู้ชมนี่แค่ด้านล่างอย่างเดียวยังมีด้านบนอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนตามมาครับขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชมเจอไม้อันนี้น่าจะเป็นไม้ผ้าม่านขวดน้ำดื่มที่ยังไม่ได้เปิดฝานะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มีมูลค่าทรัพย์สินผมไม่รู้นะถ้ารวมๆกันนะถ้าเขาบอกว่ารวมๆกันของพี่ก็น่าจะหลายแสนบาทอันนี้น่าจะเป็นเรื่องนะอ่ะถุงขยะอีกแล้ว ถุงขยะนะก็ประมาณนี้นี่คือขยะจริงๆนะคงไม่มีของเจ้าคุณปู่เจ้าคุณอะไรอยู่ในนี้แน่นอนนะฮะ นี่คือขยะจริงๆนะดูสภาพได้นะ เนาะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมอ่ะผ้าม่านผ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเจ้าของบ้านเดิมเขายินดีที่จะถอดออกแล้วเอาไปใช้งานต่อผมก็จะให้นะไม่ว่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ยังไงเราขายเราไม่ขายผ้าม่านอยู่แล้วเราเอาผ้าม่านออกถ้าเจ้าของบ้านดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ สามารถแจ้งเราได้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่า รายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับเราทำการคุยกับทางเจ้าของบ้านแล้วไม่สะท้อนปะ
สะท้อน
เอาใหม่เอาใหม่งั้นโอเค งั้นว่ามุมนี้อ่ะ5 4 3 2เมื่อกี้ก็คัดเลยนะ5 4 3 2อ่ะเรามาดูอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็จะมีแบบหมอนมีอะไรต่างๆนานาต้องขออนุญาตข้ามนะฮะมีหมอนมีต่างๆนานาอันนี้มีถุงหนังสืออ่ะ อันนี้ก็ถ้ามัน มีประโยชน์มากเราก็จะไปบริจาคต่อส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะกระติกน้ำร้อนอ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับห้องนี้เนาะหลังนี้เนี่ยมี2ห้องนอนแล้วก็มี ห้องน้ำแยกระหว่างห้องเขาเรียกว่าห้องสุขภัณฑ์ ห้องที่มันมีชักโครกเนี่ยนะครับ แยกห้องกันส่วนอีกฝั่งนึงเป็นห้องอาบน้ำ นะครับซึ่งฝั่งนี้อย่างที่เรียนทราบเป็นห้องอาบน้ำนะครับจะแยกกับห้องที่อุจจาระนะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีมูลค่ากับเจ้าของบ้านมากเราก็ทำการเก็บรวบรวมเหมือนกันนะครับทีนี้วิธีการของเราเนี่ยทำยังไงเพื่อที่จะให้แบบถูกต้องแล้วก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมันอาจจะแบบไม่ได้แบบถูกต้องเต็ม 100% นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ขอลงมาที่ด้านล่างหน่อยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดเนี่ยที่พาคุณผู้ชมได้ดูต่างๆนานาเนี่ยก็เป็นการเก็บรวบรวมนะครับในการที่จะอธิบายให้ท่านเจ้าของบ้านเดิมฟังว่า เขาเนี่ยจะเอาสิ่งใดออกไปบ้างเราก็ทำการส่งไลน์เพื่อเป็นหลักฐานพี่ครับอันนี้พี่เอาไหมพี่ครับอันนี้พี่เอาอยู่ไหมพี่ครับตรงนี้เป็นยังไงบ้างพี่ยังรับอยู่ไหมในกรณีที่ติดต่อกับเขาได้ผมจะทำแบบนี้ทุกเคสและก็ต้องบอกว่าใครที่มาคอมเมนต์ว่าผมเนาะว่า คุณโบ๊ททำไมต้องให้เงินค่าขวัญถุงคนอื่นด้วยทำไมจะต้องสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับคนที่ประมูลบ้านด้วยไม่งั้นผมก็ต้องจ่ายเงินค่าขวัญถุงให้กับทุกๆหลังเลย อันนี้ผมเข้าใจพี่ดีที่พี่คอมเมนต์แบบนั้นผมไม่โกรธเลยพี่แต่ผมบอกว่าแต่เลยนะพี่นะการที่จะจบกันด้วยดีและการที่คุณสามารถเข้ามา renovate ได้ไวขึ้นเร็วขึ้นเวลาผมบอกให้เลยว่ามีค่ามากกว่าเงินอีกเงินค่าขวัญถุงมันเป็นค่าน้ำใจพี่ดังนั้นเนี่ยผมก็จะเอาเงินค่าขวัญถุงตรงนี้แหละให้กับท่านเจ้าของบ้านเดิมผมให้เกือบทุกหลังเลยนะถ้าท่านเจ้าของบ้านเดิมแบบคุยรู้เรื่องคุยง่ายหรือถ้าบอกว่าอยากอยู่อีกสักเดือนนึงไม่รับค่าขวัญถุงได้ไหมยินดีเลยไม่ติดขัดเนาะเราจะไม่ทะเลาะกันเพราะว่าเคสต่างๆที่เราประมูลมาเรามีประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะเราเจอปัญหามาค่อนข้างเยอะเราเจอทั้งโดนฟ้องคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นข้อหาบุกรุกเราก็โดนมาแล้วนะครับข้อหาลักทรัพย์เรายังไม่โดนนะครับข้อหาบุกรุกเราโดนแบบตายน้ำตื้นมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่เป็นบ้านร้างเก่ามากๆนะครับแบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในละแวกนั้นอ่ะในซอยนั้นรู้หมดเลยว่าบ้านหลังนี้ร้างแต่พอเราตัดกุญแจเข้าไปเจ้าของบ้านเดินมาถ่ายรูปเป็นข้อหาบุกรุกเลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะตำรวจก็รับแจ้งความดำเนินคดีกับทางเราเราก็ไปสู้กันในชั้นอัยการขอความเป็นธรรมว่าให้สืบพยานบ้านข้างๆก่อนได้ไหม ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงและยังมีกระบวนการอีกหลายอย่างที่เราแบบ ถูกเขาเรียกว่าอะไร ถูกหรือให้ได้รับข้อกล่าวหาดังนั้นคนที่ซื้อบ้านประมูลบังคับคดีผมบอกให้เลยว่าคุณจะต้องมีวัคซีนหลายๆตัวในการป้องกันตัวเองยิ่งคุณประมูลเยอะประสบการณ์คุณจะเยอะยิ่งคุณประมูลบ่อยปัญหาคุณก็จะเจอบ่อยนะครับเคสนี้เราจบกับเจ้าของบ้านด้วยดีเลยนะเราบอกเลยว่าพี่เอาอันไหนบ้างอันนี้พี่ไม่เอาอันนั้นพี่เอาอันนี้พี่ไม่เอา พี่แจ้งกับทางเราเลยแล้วเราก็เก็บรวบรวมเป็นข้อมูลนะครับเพราะว่าเผื่อวันหนึ่งพี่เขาเปลี่ยนใจเราจะได้เอาทรัพย์สินเหล่านั้นคืนพี่เขาแต่คำถามคือถ้าบางอันเป็นขยะเช่นถุงดำแบบนี้เราก็คงไม่ได้ไปเก็บสต็อกนะมันก็ด้วยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็คงจะต้องเอาไปทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราก็ พูดแบบกลางๆแล้วกันไม่เอาเปรียบคนที่โดนยึดบ้านแล้วก็คนที่ซื้อบ้านก็ไม่ควรที่จะถูกเอาเปรียบนะครับอันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเล่าจากหน้างานจริงเล่าจากประสบการณ์จริงไม่มีขายคอร์สใดๆทั้งสิ้นตอนนี้เราต้องบอกว่าตอนนี้นะเพราะว่ามีคนอ่ะ influ หลายท่านชวนผมบอกคุณโบ๊ทอยากให้เปิดสัมมนาอยากให้มีแบบ เป็นเวิร์กช็อปหรือคุณโบ๊ทมาเล่าประสบการณ์ให้แบบ insight ลึกๆฟังหน่อยได้ไหมยินดีแต่ว่าเดี๋ยวผมขอสักเลยสงกรานต์ไปก่อนนะถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ฟังแต่ตอนนี้เราเนี่ยรับ renovate บ้านไม่ว่าจะเป็นต่อเติมหลังบ้านอย่างห้องครัวเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเรายก sink อันนี้ออกแน่นอนแล้วเราก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับทำเป็นแบบมีห้องครัวหลังบ้านหลังคาหน้าบ้านเรามีแล้วเราจะเพิ่มระแนงโป่งซ้ายเพิ่มระแนงโป่งขวาเพิ่มความเป็นส่วนตัว เพราะว่าเวลาต่อเติมนะครับ มันจะทำให้แบบคุณสามารถใช้ฟังก์ชันในบ้านเนี่ยได้เต็มที่พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยคุณจะเพิ่มขึ้นมา เช่น ถ้าคุณทำหลังคาโรงรถเนี่ย ตรงนี้คุณก็สามารถวางข้าววางของได้จอดรถไม่โดนแดดได้อะไรได้ ส่วนมากเกิน 50%ในโครงการจัดสรรต่อเติมเกือบหมด ดังนั้นเราจึงทำการต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านให้กับคุณลูกค้าที่มาซื้อบ้าน renovate ของเรา และเรายังรับ renovate บ้านคุณลูกค้าด้วย รับต่อเติมบ้านคุณลูกค้าด้วยอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับ @stcon ข้างล่างตรงนี้ได้เลย และถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะครับหรือหลังอื่นๆที่เรามีในซับนะเราก็คือจะทำบ้านให้คุณซื้อเนี่ยคุ้มค่าที่สุดในบริเวณโครงการนั้นๆ หรือในบริเวณย่านนั้นๆคุณจะได้บ้านที่คุ้มค่าที่สุดในราคาที่คุ้ม และในคุณภาพที่เหมาะสมกับราคานะครับอ่ะถ้าใครสนใจซื้อบ้าน @ibasset เข้ามาได้เลยนะครับ สนใจต่อเติมบ้าน @stcon นะครับ สนใจต่อเติมโทรที่เบอร์ 088-1044-888 หรือยังไงก็ได้คุณ add มาเถอะ แล้วคุณก็บอกแอดมินเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะพาคุณไปบริษัทที่คุณต้องการจะ contract นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้ามีประโยชน์กดแชร์ให้หน่อย อยากรู้อะไรคอมเมนต์มา หรือถ้าอยากแชร์ประสบการณ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ